ผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งครูผู้ช่วย เพื่อประกอบการพิจารณาเลื่อนขั้นเงินเดือน 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 นางสาว Patchara S สิงห์สร้าง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านโคกไทร ประวัติส่วนตัว วันเดือนปีเกิด 23 กุมภาพันธ์ 2534 อายุ 33 ปี วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต วิชาเอก คอมพิวเตอร์ศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา สรุปผลการปฏิบัติงานครั้งที่ 1 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 ถึง 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ในรอบการประเมินไม่มีวันลา การปฏิบัติการสอน กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระเทคโนโลยี สอนนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาวิทยาการคำนวณ ทัศนศิลป์ การงานอาชีพ หน้าที่พลเมือง งานเกษตร สอนซ่อมเสริมคอมพิวเตอร์ โฮมรูม แนะแนว ชุมนุม ลูกเสือเนตรนารี สวดมนต์ PLC รวมชั่วโมงการสอน 27 ชั่วโมง 30 นาที ต่อสัปดาห์ นำเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนช่วยในการจัดการเรียนการสอนเผยแพร่ความรู้ผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ YouTube Facebook ด้านที่ 1 การจัดการเรียนรู้ ศึกษาหลักสูตรและวิเคราะห์ตัวชี้วัด เพื่อนำมาออกแบบการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชา ธรรมชาติของสาระการเรียนรู้ เหมาะสมกับผู้เรียน เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ และเรียนรู้การทำงานร่วมกัน สร้างและพัฒนาสื่อ นวัตกรรม เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่มีความหลากหลาย เพื่อให้นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าได้ด้วยตนเอง ใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ นอกจากนั้นยังมีการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลาย จัดสภาพแวดล้อม บรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริมและเอื้อต่อการเรียนรู้ สอดคล้องกับความแตกต่างของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมที่ดีที่เหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิ การไหว้ การทำความเคารพกัน การเก็บขยะ การมีจิตอาสา ด้านที่ 2 การส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง การประกวดห้องเรียนคุณภาพ ตามนโยบายนิเทศวิถีใหม่ วิถีคุณภาพ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริมและสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน อาทิเช่น เอกสารธุรการชั้นเรียน ข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยเยี่ยมบ้านผู้เรียน บันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคล ประเมินพฤติกรรม SDQ จัดทำข้อมูลสารสนเทศเกี่ยวกับผู้เรียนอย่างเป็นระบบ ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่น ๆ ของสถานศึกษา อาทิเช่น การรับส่งแบบทดสอบ RT และ NT ทำหน้าที่กรรมการกำกับห้องสอบการทดสอบ Pre-O-NET ณ โรงเรียนบ้านตาดแรวทับดัด เจ้าหน้าที่พยาบาลในการทดสอบ O-NET และเข้าร่วมกิจกรรมโครงการที่สถานศึกษาจัดขึ้น ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียน อาทิเช่น การเยี่ยมบ้านนักเรียน การเข้าร่วมกิจกรรมของชุมชน จัดทำวารสารเพื่อประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียน ปฏิบัติหน้าที่เจ้าหน้าที่สหกรณ์โรงเรียน นำนักเรียนเข้าแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษาทั้งหมด 6 รายการ นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้นคอมิกสตริป ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างการ์ตูนแอนิเมชันระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 ระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเว็บเพจประเภท Text Editor ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการออกแบบสิ่งของเครื่องใช้ด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 นักเรียนได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันการสร้างเกมสร้างสรรค์จากคอมพิวเตอร์ ประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงประถมศึกษาปีที่ 6 การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง อบรมหลักสูตร ตลาดนัดวังจันทร์เกษม อบรมหลักสูตร Coding for Teacher การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ซื่อสัตย์สุจริต ปฏิบัติตามกฎหมาย และทำงานร่วมกันเป็นทีม ยึดมั่นในสถาบันหลักของชาติ ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ขอขอบคุณค่ะ